าวทั้งหมด ก็มันก็เป็นไปตามนั้นนะครับมันเป็นไปตามนั้นมันก็ไม่นานนะ <laughs> มันก็ไม่นานแต่เราเนี่ยจุดประสงค์เราก็ต้องการรู้รายละเอียดเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นแค่นั้นเองถึงมันจะไม่มีผลกระทบ หรือมีผลกับเรื่องหลักของเราก็จริงอยู่แต่เราก็อยากรู้ไว้ประดับความรู้ไว้แค่นั้นเองนะครับ เพื่อเป็นการตอกย้ำของเราแค่นั้นเอง ก็อยากจะให้เห็นนั่นแหละนะครับว่าไอ้เรื่องที่ผ่านมามันคืออะไร แล้วก็มันเกิดขึ้นอะไรใครเป็นคนวางแผนนะครับ ใครเป็นคนสั่งให้พูดเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราถึงอยากจะรู้มากกว่าอย่างนั้น ใครเป็นคนทำอะไรใครเป็นคน ให้ทำอย่างงู้นให้ทำอย่างนี้นะใครเป็นคนสั่งอย่างเงี้ยนะ เขาเรียกว่าผู้บงการ <laughs> เนี่ยแหละนะครับอยากจะรู้ตรงนี้มากกว่านะครับอย่างอื่นไม่เท่าไหร่นะครับเรื่องส่วนตัวก็ไม่เท่าไหร่ ใช่ครับผมนะครับคือเขาบอกให้พูดความจริงนะ คนเราถ้าไม่พูดความจริงเนี่ยนะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยวกวนนะครับไป วกไปวนมาทำให้เราเนี่ยฟังแล้วมันไม่เข้านะ ถ้าเขาออกมาพูดความจริงมันจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นไงการที่พูดความจริงเนี่ยมันเข้าใจอะไรหลายอย่างทำให้เรา ไม่ต้องไปแปลอย่างอื่นมากมายนักนะครับ เข้าใจง่ายแล้วมันก็จะไปติดประต่อเรื่องราวไงแต่ถ้าพูดแล้วมันไม่ตรงประเด็นไม่ตรงคำถามหรืออะไรอย่างเงี้ยฟังแล้วมันก็ คลุมเครืออยู่ตลอดเวลานะ เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ไง FC โยกไปโยกมาคลุมเครืออยู่ตลอดเวลาเอ้าแล้วสุดท้ายแล้ว มันจะรู้เรื่องไหมเนี่ยนะครับ เนี่ยตอนนี้มันกำลังเริ่มแล้วมันก็เริ่มไต่นะครับ เริ่มไต่เข้าไปไงเริ่มไต่เข้าไปในหลัก ในเรื่องราวของเรื่องหลักเนี่ยที่เราจะรู้เนี่ยมันก็เริ่มเอาเรื่องส่วนตัวเนี่ยส่วนมากก็จะเริ่มจากเรื่องภายนอกก่อนแล้วลามเข้าไปภายใน เดี๋ยวเขาเปิดมาทีละนิดสองนิดเราก็จะรู้เพิ่มเข้าไปอีก นะ เพราะว่าอย่าลืมว่า คนในองค์กรเดียวกันเนี่ยเขาจะรู้อะไร แล้วนะ เพราะเขาพูดลับหลังพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยเราไม่ได้รู้กับเขาตรงนี้หรอก ใช่ครับผมความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็เปิดมานะ มันชัดเจนอยู่แล้วว่าแบ่งฝ่ายไหมมัน น่าจะเป็นแบ่งเป็นคนเลยดีกว่านะไม่ใช่แบ่งฝ่ายนะแบ่งเป็นคนๆไปเลย แยกกันเป็นคนๆออกไปเลย ไปอยู่คนละมุมอ่ะมุมใครมุมมันอ่ะนะ เสียงไก่ <coughs> เลี้ยงไก่ไม่เลี้ยง มันชัดเจนนะ FC ต่อไปนี้เนี่ยเราก็คอยฟัง นอกจากเรื่องส่วนตัวแล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องอื่นเข้ามาอีก เรื่องอื่นเข้ามาเนี่ยมันก็เป็น ผลดีกับเราเราก็ได้ฟังเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ตอกย้ำความเข้าใจของเราไว้ว่า ที่เราเข้าใจเป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยมันจะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นแค่นั้นเองนะครับ นี่แหละนะครับ FC โอ้โหนะงานนี้นะเล่นกันนวลเนียนะครับฝ่าย จอจานก็นะไม่ถูกกันนะครับไม่ถูกกันแล้วนะครับ นะ จอจานก็ไม่ถูกกับ เสียหลักนะครับ มันก็แตกกันไปอันนี้พอแตกวงในนี่แตกกันไปอีกนะวงนอกแตกแล้ววงในแตกเพิ่มอีกนะ แล้วภายในเนี่ย ไม่ยุ่งเกี่ยวกันแล้ว แล้วถามว่าถ้าไม่ยุ่งเกี่ยวกันแล้วนี่โอ้โหนะครับ ง่ายเลย <laughs> ง่ายเลยคราวนี้นะครับ ก็เขาคงจะมีที่ปรึกษานะครับนะมีที่ปรึกษามีอะไรอยู่แหละนะครับเขาถึงไม่ค่อยได้สนใจ คนพวกนี้ไง นะเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำนะครับเขาไม่สนใจความรู้สึกของ เพื่อนในองค์กรเดียวกันนี่แหละสำคัญที่สุดใน FC นะ <coughs> ถ้าไม่ให้เกียรติกันเนี่ย เขาอยู่กันไม่ได้เนี่ย แล้วคุณก็จะเป็นผู้สูญเสียไป ตลอดกาล เอาง่ายๆจะไม่มีทางได้มิตรเลยไม่มีมิตรอ่ะเอาง่ายๆ นะ ไม่มีมิตร ใช่ครับผมนะครับ ใครคือจอจานนะ จอจานเหรอก็สายนอกไง ที่พูดแมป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 แหมรู้แหมเรื่อง กฎหมายดีจังเลยเนี่ยนะ อันนั้นเขาก็ผิดใจกันไปแล้วนะไม่ให้ค่ากันไปแล้วนะ <coughs> ไม่ให้ค่าไปแล้ว ก็ปอบเหลืองยังบอกโอ้ยเขาผิดใจกันเล็กๆน้อยๆเองเขาว่างั้น ผิดใจเขาไม่ได้มีอะไรมากมายใช่ไหมเข้าใจอะไรผิดกันเล็กๆน้อยๆมันไม่เล็กๆน้อยๆแล้วนะครับเรื่องนี้มันไม่มีคำว่าเล็กแล้วนะครับ มันเป็นค่อนข้างจะมีปัญหากันทีเดียวและไม่สามารถจะหวนกลับ คืนมาได้อีกแล้ว นะในเมื่อเขาออกพูดออกมา ในไลฟ์กันอย่างนั้นนะครับมันก็ไม่เล็กแล้วนะ ก็นั่นแหละเขาย้ายนะไม่รู้ย้ายไปไหนนะแต่ย้ายมาทางเราคงไม่รับเอาบอกแค่นี้นะครับย้ายมาทางเราเราคงไม่รับหรอกนะให้เขาไปอยู่ของเขายังไงก็แล้วแต่ นะ ให้เขาอยู่ของเขาไปแค่นั้นเองนะ โอ๊ตเชียงใหม่นะครับสวัสดีครับผม ให้เขาอยู่ของเขาไปเราคงไม่เกี่ยวอ่ะนะ ให้โอ๊ตเชียงใหม่ด้วยนะนี่แหละนะครับบรรยากาศ วันนี้ก็อึมครึมทีเดียวนะครับ นะมันก็เหมือนกับ บรรยากาศ ในโซเชียลนั่นแหละนะครับมันก็อึมครึมทีเดียว <coughs> สวัสดีครับคุณบัวพัฒน์นะครับโรงแรมต้องเช่าที่อยู่ ตรงนี้ไม่ต้องเช่านะครับ <laughs> ก็ให้เห็นนะครับพฤติกรรมเนาะการกระทำของเขาเนี่ยเขาทำยังไงก็ได้อย่างนั้นจริงๆนะครับนะ จริงๆแน่นอน <coughs> แหมบอกว่าจะไป หาฝรั่งเหรอ นะป่วยจริงหรือเปล่าเนี่ยนะ ก็ยังงงๆอยู่ <coughs> ป่วยก็ต้องป่วยจริงๆนะ ถ้าป่วยไม่จริงแล้ว จะไปหา ของใหม่มาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ FC นะ ชีวิตนะ สู้ทนจริงๆนะครับ คงยังนะครับยัง ต่อไปก็รอดูเอาเองแล้วกันนะครับว่า ซีเนี่ยนะครับจะพูดอะไรมาบ้างนะครับน้องซีเนี่ยนะจะพูดอะไรมาบ้างจะพูด เรื่องที่เราต้องการรู้หรือเปล่านะครับ <coughs> เผลอๆมีอยู่แล้วหรือเปล่า ใครจะไปรู้เหรอ <coughs> ก็เป็นไปได้นะเป็นไปได้นะ ต้องถามคนในชุมชนนะครับถามคนในหมู่บ้านนะเขาจะรู้ดี ว่าเอ๊ะทำไมวันนี้กลับวันนี้เอ๊ะทำไมวันนี้กลับดึกจังเอ๊ะทำไมวันนี้นะ กลับเวลาไม่ตรงสักทีหนึ่งไปนู่นไปนี่นะครับ วางมั่งนะครับนะ วางมั่ง ไปนู่นไปนี่นะครับ คือมันมีเหตุมันเชื่อมโยงกันนะบอกกันตรงๆว่าการกระทำนะครับพฤติกรรมการกระทำเนี่ยมันทำให้เราสงสัยไง พอเราไม่สิ้นสงสัยเนี่ยนะครับเราก็ยังสงสัยอยู่นะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องใช้เวลาแหละเรื่องนี้นะครับใช้เวลา สวัสดีครับผมนะครับ มันต้องใช้เวลาไง โอ้ขอบคุณมากครับผมนะครับ มันต้องใช้เวลานะเพื่อจะพิสูจน์ทราบนะครับมันต้องใช้เวลานิดนึงนะ แต่ที่เขาไปเปรยกันออกมาเนี่ยนะ มันก็เข้าข่ายนะครับเข้าเขาอยู่นะ เดี๋ยวก็รู้เองนะครับเดี๋ยวก็รู้เอง นะใครจะมาปกป้องก็ปกป้องไปไม่ว่ากันแหละนะ อ่ะไปเลยไปเลยนะ วันนี้มีตัวละคร ABC ใช่ครับผมนะครับอาจจะฟังยากนิดนึงนะแต่ถ้าคนเราติดตามกันอยู่แล้วเนี่ยไม่ยากนะไม่ยาก ไม่ยากติดตามง่ายนะครับตัวละครพวกนี้เนี่ย นะคือตัวละครนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับฝั่งเราแล้วกันเอาง่ายๆมันก็เลยตัดประเด็นตรงนี้ออกไปมันก็คิดง่ายนะครับคิดออกง่ายๆแค่นั้นเองไม่ยาก ตัดฝั่งเราออกไปแค่นั้นน่ะเราก็จะไล่เรียงตามลำดับไปได้เลยนะครับเราก็รู้เนี่ยไหมเขาไม่ได้ปิดบังอะไรส่วนมากนะเขาไม่ได้ปิดบังอะไรมากมายนะ เขาไม่ได้ปิดบังอะไรมากมายก็คือเขาออกมาพูดนั่นแหละ เขาก็ยกตัวอย่างของเขาขึ้นมาเองอันนี้เราเข้าใจแหละนะครับ แต่เราก็จะปฏิปต่อแค่เรื่องราวแค่นั้นแหละนะเรื่องราวแค่นั้นว่ามันสรุปแล้วมันคืออะไรมันเรื่องอะไรคุยกันถึงเรื่องอะไรนี่แหละคือประเด็นนะ แล้วมันคาบเกี่ยวกับเรื่องที่เราต้องการ อยากจะรู้ไหมนะครับ คือเรื่องหลักของเราอะนะมันจะเกี่ยวโยงไปถึงตรงนั้นไหมอันเนี้ย แต่ถ้ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยอันนี้เข้าใจนะเพราะมันเป็นเรื่องอะไรเราก็รู้กันอยู่ เป็นเรื่องอะไรนั้นเรารู้กันอยู่แต่ว่าไอ้เรื่อง กระจายออกไปอีกเนี่ยนะเรื่องแตกแขนงออกไปอีกเนี่ยอันนี้เรายังไม่รู้ว่ามันจะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่า ถ้าถึงตรงนั้นก็มันก็จะเป็นอะไรที่ดี นะ ถ้าขยายความออกไปอีกเนี่ย ไปแตะเรื่องอื่นว่าเขามีเรื่องนี้อยู่นะอะไรอย่างนี้นะอันเนี้ยเราจะได้ประโยชน์แน่ๆนะ นะ มันทำให้เรา เล็งเห็นแล้วว่ามันเริ่มชัดเจนขึ้นมา เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็ต้องได้รู้เรื่องนะครับเรื่อง ใคร เป็นคนให้ทำอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนสั่งอะไรหรือใครเป็นคน วางแผนอะไรต่างๆนี่แหละ นะ ไม่รู้ว่าวางแผนอะไรหรอกนะ